เอาไปร่วมงานวันนี้เป็นไงบ้างคะเกี่ยวกับเมนูสุขภาพต่าง
แคมเปญเพื่อสุขภาพอาหารเพื่อสุขภาพ
ใช่ค่ะ ก็ทาง Hyatt นะคะ ก็ออกแคมเปญใหม่ก็คืออันนี้เลย Be More Foodie นะคะ Mindful Indulgence ค่ะ ก็คือเป็นการเปิดเมนูทั้งเมนูอาหารแล้วก็เครื่องดื่มสาย healthy นะคะ ในทั้งเอ่อโรงแรมทั้งแปดเครือในประเทศไทย
ๆเออจริงๆรู้สึกไงบ้างที่แบบว่าโรงแรมแบบเออแบบใส่ใจสุขภาพ
ให้ความให้ความสำคัญกับเรื่องนี้
ค่ะ ก็รู้สึกดีนะคะ เพราะว่าก็รู้สึกว่าเดี๋ยวนี้คนไทยก็เริ่มหันมาดูแลสุขภาพมากขึ้นใช่ไหมคะ แล้วก็เราก็ได้ข้อมูลเกี่ยวกับสุขภาพมากขึ้นเรื่อยๆ เป็นวงกว้างมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็รู้สึกดีค่ะที่องค์กรใหญ่ๆเนี่ยหันมาเอ่อใส่ใจเรื่องดูแลสุขภาพมากขึ้น
ใส่ใจ
เพราะว่าก็รู้สึกว่ามันจะเป็นแรงกระเพื่อมที่ยิ่งใหญ่มากๆเหมือนกัน
เพราะว่าเห็นบอกว่ามีเรื่องของวัตถุดิบที่เขาจะแบบไปอุดหนุนของคนที่แบบ
ท้องถิ่นใช่ไหมคะค่ะ
ท้องถิ่นใช่เรามองเรื่องนี้แบบมันดียังไงบ้าง
รู้สึกไงบ้าง
ก็ดีค่ะ เพราะว่าก็รู้สึกว่าในอนาคตเนี่ยองค์กรใหญ่ๆก็ต้องคำนึงถึงเรื่อง carbon footprint อยู่แล้วเนาะแล้วก็เรื่องของภัยพิบัติต่างๆที่เราเห็นเกิดขึ้นในแบบว่าโลกทั่วโลกตอนนี้คือมันเริ่มรุนแรงขึ้นมากเรื่อยๆอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเรื่องนี้มันก็เป็นเรื่องประเด็นสำคัญเหมือนกันที่ทุกคนอาจจะต้องหันมาใส่ใจกันมากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ
อย่างเราก็เป็นคนที่ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากๆด้วย อย่างนี้มันก็เลยยิ่งตอบโจทย์เราเลยไหมคะกับอะไรแบบนี้ออกมา
ก็ดีค่ะแล้วก็ดีใจที่ที่ได้เห็นคนก็เริ่มทุกคนก็เริ่มหันมาดูแลสุขภาพมากขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าอย่างที่ทุกๆคนเห็นแหละเพราะว่าเดี๋ยวนี้คนเริ่มเป็นโรค เอ็น ซี ดี กันเยอะโรคที่ไม่ผ่านการติดต่อใช่ไหมคะก็ล้วนๆมาจากการกินทั้งนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็รู้สึกว่าเออโอเคคนก็เริ่มจะหันกลับมาใส่ใจดูแลตัวเองกันมากขึ้นในเรื่องนี้ค่ะ
อ่ะฝากฝากหน่อยละกันสำหรับแบบแคมเปญ
ฝาก
ค่ะ
แบบ
เป็นดีๆแบบนี้
ใช่ก็ ค่ะก็ฝากแคมเปญดีๆแบบนี้ด้วยแล้วกันนะคะก็ถ้าใครอยากสนใจนะคะแล้วก็อยากจะไปพักผ่อนแล้วก็แถมจะได้กินอาหารสุขภาพดีด้วยแถมอร่อยด้วยนะคะก็ฝากเอ่อแคมเปญของ Hyatt ด้วยนะคะก็ไปทานกันได้เลยนะคะแปดแห่งในประเทศไทยด้วยกันค่ะ
อืมอ่ะแค่เข้าเรื่องกันนะคะเขาบอกว่าไม่รับงานเอาแต่ทำอาหารค่ะ
อ่ะแก้ว
นี่ไงก็มารับแล้วนี่ไง
เป็นยังไงบ้างเจอเจอคอมเมนต์อะไรเข้าไปตอนนั้น
เออรู้สึกไงบ้างคะ
อ๋อไม่ก็ก็อ่าแค่คิดว่าหลักๆเขาคงเป็นห่วงแหละใช่ไหมก็
ใช่ไหม
ใช่เหรอ
ใช่ไหม เป็นห่วงแหละเป็นห่วงแหละก็ก็ขอบคุณขอบคุณที่เป็นห่วงแล้วก็แบบว่าถามคำถามนั้นมาอะไรเงี้ยค่ะเราก็เป็นการอ่าดีด้วยที่เราก็ได้ได้ตอบเขาไปอะไรเงี้ยค่ะในในเชิงเอ่อความเป็นจริงว่าอ่าโอเคตอนนี้มันเป็นยังไงนะอะไรเงี้ยค่ะ
อ่ะ อ่า
อืม
จริงๆตอนแรกที่เห็นนะเรามีแอบแบบเอ๊ะสักนิดก่อนที่เขาจะรู้สึกว่าเขาเป็นห่วงไหมมีเอ๊ะอย่างอื่นก่อนที่จะรู้สึกว่าเขาเป็นห่วงอ่ะ
อ่าก็เอ๊ะไหมเหรอก็ เฉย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 ๆไม่ไม่จริงๆไม่ได้รู้สึกอะไรเลยแล้วก็จริงๆไม่คิดว่าจะเป็นเรื่องขนาดนั้นด้วยซ้ำอะไรเงี้ยเพราะแค่รู้สึกว่าเออเราก็แค่ตอบคำถามคนที่แบบว่าเอออยากจะรู้อะไรเงี้ยเกี่ยวกับชีวิตความเป็นไปของเราตอนนี้ว่าเออมันเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยคนอาจจะไม่เข้าใจว่าเฮ้ยทำไมเราไม่รับงานอะไรเงี้ยค่ะ
เออกับภาพว่าหลายคนโกรธแทนเราว่ามาแซะเพื่ออะไรอะไรเงี้ย
เราเรามองว่า
อ๋อ
เออ
ก็คงไม่ได้แซะหรอกอะไรเงี้ยเอออาจจะเป็นห่วงจริงๆก็ได้
แต่เราตอบแบบเคลียร์เลยนะว่าไม่รับงานก็ไม่ได้ทำให้เราไม่ได้ไม่มีกิน
อ๋อก็เออก็โชคโชคดีด้วยแหละที่เราก็แบบว่าเป็นคนเรื่องเป็นคนที่แบบใส่ใจเรื่องการเงินนิดนึงอะไรเงี้ยมันก็ทำให้แบบว่าแล้วเราก็ทำงานมาตั้งแต่สิบสามอ่ะใช่ไหมมันก็หลายปีมากๆเราก็ เราก็มีเงินเก็บประมาณนึงอะไรเงี้ยค่ะก็เลยคิดว่าแบบ อย่างช่วงเนี้ยมันก็เป็นช่วงแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรจุดเปลี่ยนของชีวิตที่แบบเออเรามาใส่ใจเรื่องสุขภาพมากขึ้นเราก็เลยอยากจะให้เวลากับตรงนี้มากขึ้นเฉยๆแค่นั้นเอง
จริงตอนนี้ก็คือเรียกว่าไม่รับเลยหรือว่ายังไงคะแก้วงานเนี่ย
ก็เอ่อที่ไม่รับคืออาจจะไม่รับในเชิงแบบว่าเป็นงานที่แบบใหญ่ๆแล้วต่อเนื่องกันนานๆอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่ามันก็จะเป็นแค่ช่วงนี้เฉยๆที่แบบเรารู้สึกว่าเราอยากให้เวลากับกับสุขภาพมากขึ้นแค่นั้นเอง
ละครละคร แสดงว่างานหนังงานละครนี่ก็อาจจะเว้นไปเลยในช่วงนี้ก่อนหรือเปล่า
ก็ก็อาจจะเว้นไปก่อนอะไรเงี้ยค่ะเราก็แค่แบบเหมือนเราเปลี่ยนโฟกัสมาที่แบบว่าดูแลตัวเองมากขึ้นให้เวลากับตัวเองมากขึ้นแค่นั้นเองค่ะก็
ปฏิเสธไปเยอะไหมคะที่มีติดต่อมา
ก็มีมีบ้างมีบ้างเออแต่เราก็ไม่ได้สายแบบว่าหนังสายละครอะไรขนาดนั้นอยู่แล้วไง
อ่า
ตอนนี้งานที่แก้วรับได้เป็นงานแบบไหนอะคะ
ก็ส่วนใหญ่หลังๆมานี้เราเรามาทำอาหารมากขึ้นใช่ไหมคะเราก็จะเอ่อเริ่มเริ่มมีงานเกี่ยวกับเอ่อ ทางด้านอาหารมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะรับอะไรพวกนี้มากกว่า
เวลาปฏิเสธเราเสียดายไหมบางคนก็จะมองในเรื่องของโอกาสอะแก้ว
อ๋อก็ เกรงใจมากกว่าค่ะเออเกรงใจเกรงใจผู้ใหญ่ทุกๆคนแต่ว่าจริงๆเขาก็เข้าใจเพราะว่าเราก็บอกด้วยเหตุผลตรงๆว่าเออเราก็แบบเหมือน ตอนเนี้ยเราก็มามาโฟกัสกับสิ่งนี้อะไรเงี้ยค่ะมันเป็นสิ่งที่เราสนใจในชีวิตณตอนเนี้ยเออเขาเขาก็เข้าใจ
อืม
แล้วมีแผนให้ตัวเองไหมว่าจะกลับมามารับเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ย
จะ comeback เมื่อไหร่วงการ
โอ้ comeback อืมก็โอ้ยังไม่รู้เลยแต่ว่าจริงๆโหตอนนี้แบบเด็กใหม่ๆมีกันเต็มไปหมดเลยใช่ไหมคะเราก็แบบว่าเหมือน
อืม
ก็เหมือนอย่างที่บอกเราก็ทำงานมาตั้งแต่สิบสามใช่ไหมมันก็เป็นระยะเวลาที่นานมากๆที่เรายังไม่เคยพักจริงๆจังๆมาก่อนอะไรเงี้ยค่ะ
เออ อ่ะกับเรื่องของกับเรื่องของการพักงานอย่างเงี้ยก็มีข่าวว่าแบบเหมือนกับโทนี่ให้เฟดหรือเปล่าไม่ให้รับ
อ่า
เขาอิ่มตัวหรือ
งานหรือเปล่า
อ๋อ
เปล่าเลย
จากในคอมเมนต์นะ
ไม่
ชะลอตัว
จากในคอมเมนต์
จริงๆหนูเฟดก่อนเขาอีกเอาจริงๆแล้วเออ
อ๋อเหรอ
<laughs> ใช่เราคือเราอ่ะไม่ได้รับตั้งแต่ช่วงโควิดแล้วอะไรเงี้ยเออเราก็รู้สึกว่าเออเอออยากอยากแบบว่าเฟดเฟดมาแบบว่าดูแลสุขภาพมากขึ้นแค่นั้นเองค่ะ
เออ เออ
มีความคิดเห็นที่ตรงกันว่าแบบอยากจะเฟด
อืม
ตรงกันใช่
ออกมา
เออ
ใช่
เออ
หลังจากที่เคลียร์ไปแล้วคนได้เข้ามาแสดงความเป็นห่วงไหมคะหรือว่าก็หายไปเลยคอมเมนต์แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ไม่มีแล้วค่ะสงสัยอาจจะเป็นการตอบคำถามเขาไปในตัวแล้วอะไรเงี้ย <laughs> เขาก็เลยแบบอ่ะโอเคสบายใจแล้วหายเป็นห่วง
อืม ไออย่างโทนโทนอ่ะ
เราเราเจอบ่อยไหมแบบคนมาคอมเมนต์อะไรแบบเนี้ย
ไม่ไม่มีนะคะถ้าจริงๆเขาเห็นก็มีแค่คนเดียวเองเออ
อ่า
ไออย่างอย่างโทนี่ว่าไงบ้างกับคอมเมนต์พวกนี้เขาเองเขาก็นิดนึงเหมือนกันนะ
เขาก็
เพราะในคอมเมนต์ก็พาดพิงเขาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไไม่หรอกคือจริงๆเขาก็เฉยๆเออจริงๆมันเป็นแค่การตอบคำถามแบบปกติเฉยๆทั่วไปเลยอะไรเงี้ยค่ะแต่แบบพอเราเข้าไปตอบกันสองคนอะไรเงี้ยมันอาจจะดูแบบโอ๊ย
เฮ้ยยังไงหรือเปล่า
ดูเป็นเรื่องเป็นราวยิ่งใหญ่แต่จริงๆก็ไม่มีอะไรหรอก
คือไม่ได้โกรธไม่ได้เคืองอะไรทั้งสิ้นแค่อยากอธิบาย
ใช่ใช่แค่อยากอธิบายเฉย
อืมแล้วมันโอเคขึ้นมาพออธิบายแล้วมันโล่งสบายใจขึ้น
อ่ะ สบายใจโล่งใจ
ๆโอเคจริงๆสบายใจอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็แค่แบบว่าเออตอบคำถามให้เขาหายแบบว่าข้องใจเฉยๆค่ะ
อ่า
แต่ในมุมนึงคนอิจฉาชีวิตแก้วนะตอนเนี้ย
ใช่
<laughs>
ใช่ปลูกผักกินเองทำอาหารชีวิตอยู่กับธรรมชาติอะไรแบบเนี้ย
ดูแบบ ใช่เป็นชีวิตที่ไหน
โอ้ก็อืมจริงๆเราก็เราก็วางแผนมาด้วยแหละกว่าเราจะมามีทุกวันเนี้ยเออตอนเนี้ยทุกคนอาจจะเห็นแบบ end result เห็นแบบว่าตามภาพว่าอุ้ยมันดูดีมากเลยแต่ว่าก่อนหน้าที่จะมาถึงจุดเนี้ยเราก็โอ้โหใช้เวลาผ่านมาหลายปีเหมือนกันกว่าจะแบบว่าสวยงามแล้วก็เติบโตอย่างทุกวันนี้อะไรเงี้ย
มามาเวนี้ได้ยังไงที่อยู่ดีมาตัด
ค่ะ
ผักพืชไปทำอาหารหลายคนจะนึกภาพแก้วในความเป็นแม่บ้านเออติดอย่างนั้นแต่ว่านึกว่าเป็นแม่บ้านทำอาหารเนี้ยไม่ค่อยออกมันมาเวนี้ได้ตั้งแต่เมื่อไหร่ยังไง
นักร้อง แล้วทำเก่งด้วยนะ
เออ <laughs> ก็อย่างอย่างที่บอกแหละก็ก็เริ่มจากตั้งแต่คุณพ่อพี่โทใช่ไหมคะที่แบบว่าเออเสียด้วยโรคมะเร็งอะไรเงี้ยเราก็เริ่มเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยมันใกล้ตัวมากเลยอะไรเงี้ยเราก็เริ่มหันมาแบบว่าใส่ใจเรื่องสุขภาพมากขึ้นแล้วมันก็แบบว่าเหมือนเราสองคนก็มีความ extreme นิดนึงอ่ะพอไปมันก็ไปให้สุดอะไรเงี้ยอ่ะถ้าจะกินผักก็ต้องปลูกเองอะไรเงี้ย
อ่า เออ
เราก็แบบว่าเออไปไปถึงจุดนั้นเลยแต่ว่าการที่เรามาทำอาหารเองอ่ะคือแก้วก็เคยเรียนทำอาหารมาอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะก็แบบโชคดีด้วยก็เลยแบบว่าเออลองเอามาแบบว่าคิดเมนูทำนู่นทำนี่เองอะไรเงี้ยแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยอยู่ว่างๆก็เลยอ่ะถ่ายลองถ่ายลงเล่นๆดูซิอะไรเงี้ยค่ะก็เอาเห็นคนชอบอะไรเงี้ย
แล้วตอนนี้พืชผักคือไม่ต้องซื้อแล้วเลย
ปลูกเองหมด
ก็ อ่าในเปอร์เซ็นต์ที่ซื้อน้อยซื้อน้อยมาก
เส้นสั้นทำเองด้วยนี่คือยอมใจมากอันเนี้ย
ทำเองใช่ใช่ก็ก็พยายามค่ะพยายามแบบว่าทำทุกๆอย่างเองแล้วก็ให้เวลากับสิ่งเนี้ยให้เวลากับการกินมากขึ้น
เออ
อืมเป็นไงบ้างคะกับปี
แต่เราก็เป็นเสน่ห์เสน่ห์ปลายจวักเหมือนกันนะมัดใจสามีอย่างนี้
โอ้
ถูกปากเขาใช่
อ่
ย
ไหม
า
เห็นหมดเกลี้ยงตลอด
เออมียกซอส
ไม่รู้ไม่รู้ว่าเกรงใจหรือเปล่า
เออไอ้จริงเมนูไหนแบบมัดใจสามี
ที่เขา request บ่อยๆ
โอ้ก็จริงๆคือเราสองคนอ่ะเป็นคนที่แบบว่าชอบชอบกินชอบกินอาหารอยู่แล้วแล้วก็แบบเปิดเป็นคนเปิดใจอ่ะ
เออ
คือแบบว่าอะไรผักอะไรใหม่ๆที่เรายังไม่เคยลองอะไรเงี้ยเราก็ชอบลองกันอะไรเงี้ยค่ะ
ผักชายาเงี้ยเธอรู้จักได้ยังไงก่อนบางคนยังไม่รู้จักเลยนะ
เออ คือก่อนหน้านี้ก็ไม่รู้จักอะไรเงี้ยแต่ว่าแบบพอพอเริ่มมาปลูกเองเริ่มแบบมาทำอะไรเองอะไรเงี้ยเราก็ เจอผักที่แบบไม่รู้จักเยอะมากๆอะไรเงี้ยมันแบบมันเลยสนุกอะสนุกกับการทำสนุกกับการกินอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อ่า เม เมนูเด่นของก้อยของของแก้วแก้วคืออะไรคะที่มัดใจสามีได้
ก็อุ้ยจริงๆจริงๆจริงๆอาหารที่หนูทำทุกวันเนี่ยคือสิ่งที่เขาชอบกินหมดเลยนะ
อ่า
เอ อเราก็ไม่ได้แบบว่าทำตามใจตัวเองนะเราก็แบบโอเคเขาชอบเมนูเนี้ยเราก็จะทำอะไรเงี้ย
เมนูที่เขาชอบและขอ
พอพอจะรู้ไหมว่าตัวเอง
ชอบมากเลยใช่
request บ่อย
เออ
เออ
ไหมก็
มีอะไร
คืออะไร
แกงอ่อมอะไรเงี้ยง่ายๆเป็นแกงอ่อมที่
เออ
ใส่ผักเยอะ
แบบเด็ดผักทั่วไปใช่ผักแบบทั่วไปทางบ้านแบบยำๆลงไปเลย
พี่พอจะจำได้ไหมตัวเองปลูกผักกี่ชนิด
โอ
ในรั้วบ้าน้อ่ะเพราะมันเยอะมากเลยอ่ะ
ก็เยอะเยอะค่ะเยอะแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบว่าผักอ่าผักไทยเราจะไม่ค่อยมีผักสลัดเท่าไหร่เลยค่ะ
ๆเออใช่
แล้วตอนนี้เป็นสาวชาวสวน
เออ ไม่ใช่แล้วผิวเข้มขึ้นเยอะเลย
โอ้เค็มเลยเหรอจ๊ะ
โอ้ดีขึ้นเหรอคะ เออเป็นไงบ้างกับชีวิตชาวสวนแบบเต็มเต็มรูปแบบแล้วตอนนี้
ค่ะก็สนุกดีสนุกดีเรารู้สึกว่าเออมันก็ก็ชิลดีอะไรเงี้ยแบบเหมือนตื่นมาเราก็ไม่แบบไม่ต้องคิดว่าไม่ต้องคิดเยอะว่าเฮ้ยวันนี้เราจะแต่งตัวอะไรอะไรเงี้ยมันแต่งตัวอยู่บ้านถ่ายวิดีโอแบบเสื้อยับยับก็แบบไม่เป็นไรอะไรเงี้ยค่ะก็ชิลดี
เออ
ก็ของแก้วนี่คืออาหารมังสวิรัติเลยใช่ไหมคะ
ก็คือจริงๆอ่ะแก้วเป็นคนตอนตอนเนี้ยคือเรากินอะไรก็ได้แต่แค่แบบว่าเออตอนที่เราทำอาหารอยู่ที่บ้านเนี่ยเราก็เลือกที่จะใช้วัตถุดิบภายในบ้านอะไรเงี้ยค่ะมันก็เลยไม่มีเนื้อสัตว์อะไรเงี้ย
อืมเรียกว่าประหยัดด้วย
ใช่แต่ว่าออกข้างนอกเราก็ทานปกติ
อ่าอ่ะแล้วก็แผนมีน้องล่ะยังไงว่าง
อืม
โอ้ <laughs> โอ
หลายคนยังอยากแอบอยากเห็นอ้ยู่ไง
โอ้จริงเหรอคะก็เออตอนเนี้ยยังไม่ได้คิดเลยอ๋อ
พับแผนไปหรือยังดีกว่า
โอ้อยากคือคือนะตอนเนี้ยเราเราก็โชคดีที่แบบว่าเราก็ดันคิดเหมือนกันว่าเออตอนเนี้ยเราก็อยากอยากให้ความสำคัญกับตรงเนี้ยเราทั้งคู่สองคนเฉยๆอะไรเงี้ยเราก็เราก็ยังไม่ได้มี plan หรือว่านั่งคิดว่าแบบเออเราเราจะมีลูกกันหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ว่าณปัจจุบันตอนเนี้ยก็ก็คิดว่าอยาก
ๆแต่คุณย่าบานเย็นบอกว่าอยากเลี้ยงหลานมากแล้ว
โหจริงเหรอคะบอกตอนไหนทำไมต่อหน้าบอกว่าไม่เป็นไร
ใช่ย่าบอกตลอด
<laughs> เขาบอกผ่านสื่อ
อ้าวจริงเหรอคะก็เออไม่เออเดี๋ยวเดี๋ยวว่ากันค่ะเดี๋ยวว่าแต่ว่าตอนนี้ก็ยังยังไม่ได้คิดเลย
ไม่ แสดงว่าที่ผ่านมาเขาก็ไม่ได้มีมีแรงกดดันอะไรให้เราทั้งครอบครัวเราและครอบครัวเขาเลย
ไม่มีเลยค่ะไม่มีเลยค่ะคือครอบครัวทั้งคู่เราก็เหมือนเขาก็ตามใจเราอะ
อืมจริงๆมีแบบเคยคุยคุยกันไหมว่าจะมีไม่หรือไม่มีดีอะไรเงี้ย
ก็ก็มีคุยมีคุยเพราะว่าโดนถามเยอะมากอย่างหลังแต่งงานเนี่ยทุกคนก็จะถามว่าเฮ้ยเมื่อไหร่จะมีลูกใช่ไหมเป็นคำถามยอดฮิตมากแต่ว่าก็ก็ได้คุยกันทั้งคู่ก็คิดว่านะตอนเนี้ยอย่างที่บอกว่าปัจจุบันก็ยังยังไม่อยากมี
แต่ไม่ถึงขั้นว่าปิดเลยว่าไม่มีแน่
ยังไม่รู้ใช่อนาคตเราก็ยังไม่รู้แต่ว่าตอนเนี้ยยังยัง
อ่า
แสดงว่า plan กว้างๆก็ยังไม่เห็นภาพนั้นใช่ไหมคะว่าแบบเอ้ยเมื่อไหร่
ยัง ใช
เราเคยมีคิดไหม
่
moment ว่าถ้าเราเป็นแม่จะเป็นยังไง
นึกไม่ออกนึกไม่ออกเพราะว่าส่วนตัวเราก็ไม่ได้แบบเป็นคนที่แบบเล่นกับเด็กอะไรเยอะขนาดนั้นเออเราก็ยังนึกไม่ออกยังนึกภาพไม่ออก
อ่า อ่า
อันนี้เราแต่งงานมากี่ปีแล้วคะแก้ว
แก้วกี่ปีแล้วนะ
เออกี่ปีแล้วอะตั้งแต่ ตั้งแต่สองพันยี่สิบ
สี่ปี
สี่ปีเออใช่
เรียกว่าไม่แต่งก็ happy เอ้ยไม่ไม่ไม่มีลูกก็ happy ดี
happy happy ค่ะก็เต็มเต็มเติมเต็มเออใช่โอเคค่ะ
อ่าโอเคเนาะโอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ